สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆรายการที่รักทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาเที่ยว ที่ตัวเมืองสัตหีบกันต่อเป็นตอนที่สองนะครับ จากที่เห็นด้านหน้านี้นะครับก็เป็น วงเวียนที่เป็นสัญลักษณ์ของ ตัวเมืองสัตหีบนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายของรายการเราจะพาไปถ่ายทำรายการช่วงใกล้ๆกันนะครับ จุดขวามือนี่จะเป็นร้านอาหารอร่อยนะครับเดี๋ยวเราจะแวะทานก๋วยเตี๋ยวกันให้มีเรี่ยวมีแรงก่อนนะครับแล้วเราจะ ไปถ่ายทำกันต่อครับทานก๋วยเตี๋ยวกันครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวก็อยู่ตรงนี้ ไม่ทราบว่า ต้มน้ำเดือดหรือยังนะเช้าๆงี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับน้ำเดือดหรือยัง ดูร้านค้าเขาก่อน นี่น้ำเดือดแล้วนี่นะเห็นเห็นไหมเห็นไอขึ้นไหม อ่าเห็นไอขึ้นนะน้ำน่าจะเดือดแล้ว นี่ก็เป็น พ่อค้าปรุงเห็นไหมฮะ สูตรเขาเป็น เย็นตาโฟทะเล เห็นไหมฮะ อ่ามาแล้วนี่หน้าตาของเย็นตาโฟจ้าวอร่อย หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าตาประมาณนี้เลยอร่อย รสชาติสุดยอดเลยนะครับ ที่ชายทะเลนะฮะ ก็ใส่กุ้งด้วยนะครับใส่กุ้ง ตัวใหญ่นะครับ ซึ่งเราไม่ค่อยเจอกันเนาะ นี่เป็นหน้าตาของเย็นตาโฟ โชคดีฮะจริงๆวันนี้เขาจะไม่ทำแต่ว่าสุดท้ายก็ทำให้เราได้ทานกัน มีกุ้งสามตัวเห็นไหม มีปลาหมึกเห็นไหมครับ ปลาหมึก นะ มีลูกชิ้น ชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้ง นะครับ สารพัดเลยนะครับ หาทานที่ไหนได้ล่ะเนี่ย ราคาขนาดนี้นะครับ ยอดเลยครับ รสชาติอร่อยมาก ไม่ต้องปรุงเลยครับ นี่เป็นหมึก นะนี่เป็นหมึก เป็นกุ้งตัวใหญ่เห็นไหมฮะ กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย ในกรุงเทพไม่ค่อยเจอนะครับ ก๋วยเตี๋ยวที่ใส่กุ้งตัวใหญ่อย่างนี้ ครับนี่แหละครับอันนี้เป็นแลนด์มาร์ค หรือเป็นสัญลักษณ์ของ สัตหีบนะครับเราจะเห็นว่ามีหีบเจ็ดใบนะครับ นะครับอยู่ที่ประภาคารนี้ประภาคารนี้ก็หมายถึงว่าเป็นสัญลักษณ์ของทหารเรือเรานะครับ นั่นก็หมายว่าเขตถิ่นนี้นะครับ ที่สัตหีบเป็นเขตของทหารเป็นเขตที่มีความสัมพันธ์กันระหว่างทหารเรือ นะกับความเป็นตำนานของสัตหีบนะครับรวมกันอยู่ณที่จุดนี้นะครับ สัญลักษณ์แห่งเมืองสัตหีบหีบเจ็ดใบ อยู่รอบประภาคารนะครับ สรุปมาถ่ายทำรายการวันนี้อิ่ม แล้วก็ได้กับข้าว อย่างน้อยสุดก็รอดไปประมาณสักสองวัน เห็นสามอย่างนี้ฮะ มีไข่อยู่ที่บ้านด้วย นะครับก็โอเคแล้วครับ เดี๋ยวค่อยอีกสองวันค่อยว่ากันใหม่ <laughs> ขี้เกียจไปเดินแล้วครับฝนตกด้วยมันแฉะๆ เดินตลาดแล้วเราเหยียบน้ำแฉะๆมันขึ้นรถมันก็ช่วงนี้ เราก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ นะครับก็ขอให้เพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพกันเดี๋ยวพบกันตอนตอนหน้าตอนต่อไปเราไปเที่ยวไหนก็ เราก็มารับชมกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามรับชมรายการนี้หากไม่ว่าชอบรายการนี้ นะครับก็ ขอกำลังใจด้วยการกด ติดตามกด Subscribe นะฮะกดติดตามหรือ Subscribe กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมี ตอนใหม่ๆออกอากาศมากดไลค์กดแชร์ไปอย่างกว้างขวางจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับขอบพระคุณเพื่อนๆ